ก็สวัสดียามเย็นฮะ วันนี้อยู่สังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่กับพี่ๆ ที่กำลังจะเตรียมรถแห่ เอ้ยไม่ใช่รถแห่ดิ มีเตรียมงาน อ่าปีใหม่ครับ วันนี้มีสองชุดฮะ แล้วไม่ดึงขึ้นอีกแล้วครับ ดึงขึ้นอีกไหม
เสียงกลางวะครับ
อ่าเสียงกลางครับ ดึงขึ้นอีกนะ มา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 เออ
ปีนหน่อยปีนหน่อย
ไอ้มันพ้นตู้เบสจังหน่อยนะครับ เอาขึ้นสุดเลย นะครับ ได้ ไปเจ้าของได้เป็นว่าเจ้าของครับ
ครับผม
หรือว่า ไอ้ มีงบลับบ่นี่ มีมีมีงบลับบ่นี่ครับ
โบครับ
เออนี่ครับ ใช่ดอกดอกนี่ยังครับ ดอกยังครับอยู่ในนี่
เป็นคาเนะครับ
ขานี้
ครับผม
นะครับ เหมือนกันเลยว่าทั้งทั้งหมดเลยป่ะครับ
ครับผมคาเนะทั้งหมดเลย
อ๋อ ทีมงานยังครับลืมถาม
โจโจจ๋าโจจ๋าซาวครับ
โจ้จ๋าซาว
ครับ
นะครับ สังขะสุรินทร์นะครับ นี่ บักใหญ่เลยวะ ใส่ตู้บักใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวกำลังสีดึงขึ้นครับ นี่ ดอกคานี้ ตู้เบสก็ บี วี นะครับ บี วี สิบแปดนิ้ว นะครับ นะครับไอ้ทีมงานรอๆนี่ครับ
จุ
เออ ผู้ใดว่าคนเฮ็ดเครื่องเสียงบ่รอ เฮ้ย รอไปแต่คนจูดไปแล้วครับ นะฮะ เสียงกลางนี่สิบสองนิ้วครับ เออ
ใช่ไหม ก็บอกไปยัง
ทีนี้ต้อง ใช้ใช้เชือกดึงไว้หรือเปล่า
เอาเอาหน้าสีมันถึง โอ้ยบอกไหนที่มัน เนี่ย มันหักหักเลยดู นะบอก หักลง
<laughs>
ไปเลย
นี่เดี๋ยวดึงขึ้นนิดนึงครับ
รู้ไหม ไอ้มันรู้
ขึ้นก่อนนิดนึงนะครับ
ไอ้ไปเบิ่ง เอาเบิ่งไหม
เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงครับ ถ่ายรูปลงเพจลงเฟซนะฮะ ใครที่ติดตาม Facebook ก็จะเห็นรูปประมาณนี้ฮะหลังๆเริ่มลงแล้วช่วง แต่ก่อนไม่ค่อยได้อัพอะไรเลยครับหน้าเฟซผมก็ไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรนะครับ นี่ก็พยายาม อัพโฆษณาช่วยครับ
โหไหมวะ รอเพชรนะ
อ่ะ
หรอวะ
นี่สองชุดเลย นะครับ
ลอยหมุน
ชุดนี้ติดตั้งคอร์สนะครับชุดนี้ติดตั้งคอร์สใหม่
ไปยังพันไว้พันไว้เพชรทำไมมันหลุดมันหลุดลง
นะครับ เอาเอาโซ่ข้องข้องชุดแขวนน้ำนะครับ เอาข้องชุดแขวนไว้อะ
พันไว้ได้เลย
นี่ครับ ไอ้ดอกดอกนี่ยังครับอยู่ในนี่ครับ
ดอกดอกยังนะจ๊ะ คอนเน็กแอล
ฮะ
อาร์ ครับ คอนเน็ก
ตัวตัวก็ได้ตัวก็ได้
คอนเน็ก
<laughs> Connect แอล อาร์
ครับผม
อ๋อ ไอ้แหลมยังครับแหลมยัง
แหลมของ เอ็น พี อี ครับ
เอ็น พี เออ มาครับ ตอนนี้จะได้ต่อเชือกมัดไว้ป่ะ
เดี๋ยวเสือกมา
เออ ว่าใส่ตู้ใหญ่เลยว่ะ นี่ นี่แหละครับ เป็นตะดังแห้งอีหลีครับชุดนี้ นี่จบด้วยเชือกฟางนะครับ <laughs> เออ จบด้วยเชือกฟาง จากทางครับจากทางครับ
สองทางครับ
สองทางเออโอเค สองทางครับ ถามเตือเตือละคำถามครับโดนโดนถามเตือครับ อันนี้เบสข้างละสี่นะครับ นี่ต่อเบสข้างละสี่ นะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่ง ชุด อันนี้อีกชุดหนึ่งเดี๋ยวค่อยรีวิวครับเดี๋ยวคลิปต่อไป อันนี้ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ มาครับวันนี้เราได้เวลา แกะแล้ว <laughs> โอ้ อยู่ข้างนอกแล้วตัวนี้ อ่านี่นี่ติดตั้งคอร์สครับ นี่ แกะกล้องแล้วครับ นี่เลยตัวนี้เลย นะฮะ นี่ครับ นะ อันนี้ก็คือชุดชุดฝั่งนี้ครับ ชุดใหญ่ นะครับชุดใหญ่ เอ่อ ตู้ใหญ่แต่ว่าแอมน้อยครับ เบิ่งตู้ตู้น้อยแต่แอมหลายครับนี่ชุดนี้ เออ อ่าเสียงเบส ที เค แปดพัน ข้างละสี่ครับ เสียงกลางแหลม เอ็น พี อี ซี สองพันสอง ข้างข้างละจักดอกฮะ ลืมเบิ่งตู้ข้างละหกดอกตัวนี้
ขา
แม่นบ่ครับ
แม่ครับขาของดอกครับ
โอ้ยางโหดเลยว่ะ นี่ก็เป็นปลั๊กไฟแล้วก็ ไมค์ครับ นี่มิก มิก
มันยิ่งยิ่ง
K Power นะครับ
ฟ้า ฟ้าอะไร
K Power บรรยากาศก็กำลังดีครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวเราต่อเครื่องเสียงฟังเสียงกัน
ไม่เป็นไร เอ๊ะบนมันนี้
อยู่วะ อันคอใจก่อน โอเค โล่งเลยครับ
จากที่เต็มแหลก
อ่า
เป็นหูเตา
ของเก่าเปิดประมูลครับใช่ล่ะไม่ใช่บ่ <laughs> ของเก่าเปิดประมูลครับ นี่
ขายครับ
อะไรยักบาทได้ <laughs> อ่าฮะเอาโอเคเดี๋ยวฟังเสียงครับเอาชุดหน่อยก่อน
ขายครับ ขายตามสภาพ
อันนี้เสียงจากชุดใหญ่นะครับ ติดตั้งคอร์ส BOTH นะ
ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า
นี่
สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี ยังจดจำสา
เสียงกลางสี่สองพันสอง
ยตา วาจาเย้าหยอกยวนยีจำได้ดี สัญญาใต้ต้น บะขาม ทน เฮ็ดงานอยู่เมืองกรุงเทพ เจ็บหัวใจ คือคอนตอกย้ำ ย่านหนุ่มครูบ้านดอนเอาเงินมาอ้อนมาอำคืดล้ำลำย่านใจ ปราณีเปลี่ยนแปลง ฝากเพลงลอยล่องไป จากใจอ้ายนี้ หอดหูปราณี ฮักนี้เจ้าอย่าเพิ่งแบ่ง คอยอ้ายแน่บอกเกินหน้าแล้ง สัญญาสิมาขอแต่ง จงแพงแก้มแดงให้ดี ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี
ปาด
หากบทเพลงนี้ดังจงฟังตั้งใจให้ดีสงกรานต์นี้ สัญญาไอมาแน่นอน
อะไรพี่
อันนี้ขึ้นในในช่องนี้มันบ่ครับ
ใช่
อันนี้บ่ต้องหมุนขึ้นบ่
ไอ้นี่คือไอ้ไอ้นี่ ไอ้นี่ผมดังอยู่แล้ว
ครับ
นี่ นี่
อืม
ก็เอาเอาประมาณเหลืองนิดๆถ้าเพราะว่าไอ้นี่ผมมาดังอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยยังไง
ครับครับ
ไอ้นี่ถ้า ไอ้นี่คือเกณฑ์ถ้าถ้าไอ้เนี่ยผมมาเบาเนี่ยเดี๋ยวนะช่องเก้า
นี้
เนี่ย มันไม่ดัง
ครับ
ผมผมค่อยจะมาเติมอยู่เนี่ย
ครับ
นี่
อืมเขียนมา
สัญญา
เหมือน
มาแน่
เหมือนอย่างนี้
การค้างการถ้าเปิดอัดขึ้นนี่มันเสียงมันสิแตกบ่ครับ
เสียงแตก เสียงจะแตกไม่แตกอยู่ที่แอมถ้าแอมมันพีค มันจะแตก
อืมครับ
อ่าหรือถ้า หรือถ้าไอ้ไอ้เนี่ยมันพีคมันจะแตกเดี๋ยวนะ
Paris ยู วี Defender Invisible Fluid บางเบา
แป๊บนึง
ยี่สิบ เท่ารู้สึกเหมือนล่องหนเอส
มันขึ้นเกินเกินไปเป็นส้ม
พีเอฟห้าสิบบวกช่วยปกป้องขั้นสุด
อ่าใช่
ส้มมันแดงใช่ไหมครับ
กันน้ำทนเห
ใช่
อ๋อเสียงจะแตก
เดี๋ยวนะ นี่เบา เนี่ยถ้า เนี่ย เนี่ยถ้าถ้ามันมาพีคมันจะแตกเลย
ครับ
เนี่ย เพราะฉะนั้นเอาเอาพอดีเอาเหลืองๆก็พอเหลืองนิดนึง เนี่ย เนี่ย
แต่ว่าอันอันที่เขาปล่อยปล่อยสัญญาณนี่ก็ปล่อยปกติบ่ครับ
เพียงสอง
ปล่อยปล่อยเมนเนี่ยก็ก็อยู่อย่าอย่าเกินศูนย์ครับเฮาก็ตั้งไว้ศูนย์ก็ได้
บ่ต้อง ครับ
ส่วนเสียงแต่ละอันเฮาเฮาก็จังมาคุมอยู่นี่
ปกติคันใส่ อนาล็อกนี่เปิดฮอดเกณฑ์นี่นี่มันหึมนะ
อ่ามันมันห้ำบ่
ครับ มันห้ามตลอดเลย
อ่า ถ้าห้ำห้ำ ห้ำเนี่ยเฮามาสไลด์เบิ่งว่ามันห้ำอยู่แจ็คตัวใด
อืมครับ
เนี่ย บางเทื่อมันอาจสิมาแต่แจ็คเฮาก็ได้
ครับ
เพราะเฮาเฮาเห็นแล้วว่ามันห้ำอยู่ตัวใดนี่สไลด์เบิ่งนี่ อันนี้อันนี้บ่ดังแสดงว่าแจ็คสองตัวนี้ปกติ
ครับ
เนี่ย หรือว่าเฮาบ่ได้กดก็ได้ อันนี้เก้าอันนี้สิบนี่ เนี่ยปกติจังซี้ครับเฮาเลื่อนหาเบิ่งว่ามันห้ำอยู่ไส
อืม
อ่า
โซนิกพี่โซนิก ขีดซะไม่ได้ไหน
นี่ก็ได้ละ นะ เดี๋ยว ก็ได้แล้ว เสียงเคลียร์ดีแล้ว
อันสมมติว่าครับเปลี่ยนดอกนี่มันจะมีผลบ่ครับต่อ
เฮาเฮาต้องฟังเบิ่ง ต้องฟังเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด
อย่างเปลี่ยนเปลี่ยนดอกเบสจังซี่
เบสบ่เบสก็บ่บ่ปานใดดอกส่วนมากอันที่เฮ็ดโดนๆเฮ็ดอยู่เสียงกลาง เก็บเก็บเสียงกลางให้มันฟังม่วนๆเบสถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยนะ
บ่ต้อง
สิเฮ็ดจังไดต้องใส่ดีกรีเป็นหมู่เพราะว่าใจเคยคู่ย้อนมักผู้บ่าวแล้วเขาเท วางใจให้เขาเขาเหยียบจนมุนดอกเอเล่ฉีกจนใจพังเพได้เทเหล้าลงคอ
เดี๋ยว
แต่มาวันนี้คนเอิ้นสตรีขี้เมากะสร้างเถาะบ่เงิดเขาเล่า
เอาโอเคครับลองไมค์เบิ่งกันนะครับ ก็
พี่ลงไหมเหรอพี่
เอ้า
ลงเลยน่ะ ลง นี่ไม่อันนี้นะไม่เออ
เออบ่ลอง <laughs> บ่ลองก็เสร็จเลยเด้
นี่ลงมันเหรอ
<laughs> เออ
ไอ้ห้องหน้าตู้ไว้
หลุดหลุด
จั่งใดบุ นะครับ
หลุดหลุด
เลื่อน เลื่อนลองลองสไลด์ขึ้นบ่
ทดสอบ ทดสอบ
อ่ะ เอาเอาไม่สองไม่สอง เอาพี่ลองไหม นี่เบสมันแห้งเบิด
ทดสอบ เริ่มที่สองสามสี่ทดสอบ
เอาลองไหม
ทดสอบ เช็ค one two เริ่มที่สองสามสี่ทดสอบ
เอ้ยก็ดังวันเถอะวะ
มันสอนป่ะพี่
บ่หอนดอกเอาลองไหม
ทดสอบ
<laughs>
ทดสอบ
เออบ่หอนดอกติ
ทดสอบเริ่มที่สองสามสี่
เอาผมออกมาเลย
ห้าหกเจ็ดทดสอบ
กันหอนนี่ปิดไมค์เด้อ
เช็ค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 สวัสดีครับ
ได้ก็ดังวันดังวันไว้ โอ้
ศูนย์ two เดี๋ยว two ทดสอบเช็คเช็ค ชู
อันนี้เกณฑ์
ทดสอบเช็ค one หนึ่งสองสามสี่ห้า
เกณฑ์เกณฑ์เปิดไมค์อยู่นะครับ ไอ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 เบิ่งแน่ฮะมันหอน
สวัสดีครับ
ยังถ่าเอาลงแน่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮอน
สวัสดีครับ
เอาฮอนหน้าตู้เหรอ
สวัสดีครับ ชู one two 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 ทดสอบทดสอบเช็ค
พวกน่ะเออ
ทดสอบเช็ค one two
เสียง
two
เสียงแหลมยังไง
สวัสดีครับ
ไอไอเสียงแหลมยังครับ
สวัสดีครับ two
นะครับ
เสียงแหลมยังเสียงเสียงแหลมยัง
ทดสอบ เช็คหนึ่งสองสามสี่
แหลมครับ
เสียง
ห้า
คอนเน็กครับ
two
เอาคอนเน็กแหลมแหลมไหม
อ๋อแหลมเป็น เอ็น พี อี ครับ
อ๋อ เอ็น พี เป็นปาก
แหลมเดเวอร์ครับ
ปากปากได้นี่ป่ะ
เช็ค one
ครับ
two two ทดสอบ
โอ้
ได้อยู่
นี่ คือว่าครับ
ยอดครับสุดยอดครับผม เสียงดีมากเลยครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับอาจารย์วุฒินะฮะได้มาจูนระบบเครื่องเสียงให้กับโจนะครับโจโจซาวครับช่วงนี้
เยี่ยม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  โจเซล
ครับ
นะครับ
เสียงดีมากครับสุดยอดครับผม
โอ้ยของแท้ของแท้
ของแท้ครับผมของแท้
สมเฮ็ดมืดอยู่
ครับผม
<laughs>
เอาเอาลงเลย
โอ้ยเปิดคาราโอเกะที่ไปเลย
เออ นะเสร็จแล้วครับ
ครับ
นี่ทีมงานโจ้ซาวนะครับอยู่ที่อยู่อยู่ที่ไหนนะครับ
สังขะครับเซริน
สังขะสุรินทร์นะครับ รับงานไหมครับ
รับครับผม
<laughs>
รับอย่างเดียว
เออรับ รับหมดนะฮะรับหมด
ครับรับหมดครับให้แต่มีงานครับ สนใจครับ